สวัสดีครับพบกับผมช่างแฮกซีนะ วันนี้มาพบกับ เครื่อง click110 นะ ไม่ว่าจะเป็น คาบูหรือหัวฉีดมันจะเป็นบล็อกเดียวกันนะครับ ต่างกันแค่ ฝาสูบแล้วก็พวก มัดไฟนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ อาการ เครื่องมีปัญหามันจะเป็นเหมือนกันนะครับ รถคันนี้ อาการก็คือพอดีตัวฝาผมไม่ได้ถือกลับมาด้วย วาล์วขาดลูกแตก <laughs> นะครับแต่ก้านยังโอเคอยู่นะ น้ำมันเครื่องขาดนะครับ สาเหตุง่ายๆเลยนะครับ วันนี้ก็เพิ่ง เปิดมาดูก็เจอปรากฏว่า ตัวนี้เป็นจุดที่2ที่ผมเจอนะครับจุดแรกผมเจอแล้ว น่าจะต้อง เบิกมาใส่หรือไม่ก็ เดี๋ยวก็ไปหาอะไร <coughs> อยู่ในบ้านเนี่ยมันน่าจะมีอยู่ซีลตัวนี้นะครับ ซีลข้อเหวี่ยงข้างขวาแต่ผมมาซื้อว่าเตรียมเปลี่ยนข้างซ้าย ฝั่งตรงนู้นเพราะว่าผมจะเปลี่ยนโซ่ราวลิ้นเพราะว่าโซ่ราวลิ้นมันตายนะครับ แต่เอาประเด็นหลักๆเลย รถรุ่นนี้มีปัญหาเรื่อง ปั๊มน้ำนะครับ ปั๊มน้ำรั่วซีลปั๊มน้ำรั่ว แต่ไม่ใช่ว่าน้ำ รั่วเข้าไปในเครื่องนะครับ มันจะมีอยู่ซีลกั้นอยู่2ชุดนะครับ ก็คือฝั่ง ของน้ำแล้วก็ ฝั่งของน้ำมันเครื่องนะครับ รถรุ่นนี้มักจะรั่วนะครับ ฝั่ง ทางน้ำมันเครื่องด้านในนะครับ เพราะแกนปั๊มน้ำมันเกิดเป็นตามมดนะครับ ก็คือ รถคันนี้ผมฟันธงแล้วนะผมเช็ค น้ำมันเครื่องปลายก้านเนี่ยผมก็รู้แล้วนะครับแล้วก็สภาพ บริเวณอย่างเงี้ย ไออย่างเงี้ยฟันธงได้เลยนะครับ ซีลรั่วแน่นอน นะครับ แต่ส่วนใหญ่จะรั่วที่ตัวปั๊มน้ำซีลฝั่งตรงนี้ ซีลข้อเหวี่ยงจะไม่ค่อยรั่วนะครับแต่ยังไง ถ้าเราฟันธงแล้ว มันก็ต้องรื้อแล้วมันก็ต้องมาเห็นจุดนี้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเราต้องเปลี่ยนซีล ไม่ทราบจะเห็นหรือเปล่านะครับ เนี่ย มันรั่วออกตรงนี้แล้วมันเช็คยากนะครับ มันจะออกรูเมื่อกี้แล้วก็ ถ้ารูล่างตันหรือมีคนไปอุดมันนะครับ แต่ผมเคยเห็นหลายคนอุด แก้ปั๊มน้ำแล้วอุด แล้วมันจะมาออกรูนี้ นะครับ เนี่ยมันจะออกรูนี้ เพราะว่า2รูนี้มันเชื่อมต่อกันกับรู ด้านล่างนะที่เห็นเมื่อกี้นะครับ มันจะไม่เหมือนของ รถเกียร์เหมือนของ CB หรือของ โซนิกอะไรพวกนี้ที่มันจะเห็นออก มีน้ำหยดหรือมีน้ำมันเครื่องออกมา ไหลมาด้านหน้าเลย อันนั้นมันดูง่าย แต่อันนี้มันอยู่ใน ซอกในหลืบ แล้วก็จะมีชุดสีชุดแฟริ่งชุดเปลือกพลาสติกบังอยู่มันไม่เห็น กว่าจะรู้อีกทีน้ำมันเครื่องไปแล้วครึ่งนึง น้ำมันเครื่องรุ่นนี้ก็ใช้แค่ 0.7 นะครับ ก็ไปแล้วเรียบร้อยนะครับ กว่าจะรู้ก็ ตกมาตายมาเยอะนะครับ ผมกล้าคุยเลยว่า เครื่องบล็อกนี้ ผมก็ พอตัวเหมือนกันนะ ผมมีรถมีเครื่องบล็อกเนี่ย ผมซื้อมาทดลองมาซ่อมมาเจอปัญหาเยอะแยะมากมาย ตั้งแต่คลิก ผมซื้อทั้งคลิกทั้งแอร์เบรก ตั้งแต่คาบูจนหัวฉีด ผมไม่มีอยู่แค่ คลิก 110i หัวฉีดตัวสุดท้ายตัวใหม่สีขาวที่เป็นสเต็ปฉีดตอนนั้นผมไม่มี นอกนั้นผมมีหมดเลย นะครับ แขวนอยู่ตามบ้านเนี่ย แต่หน้าบ้านยันท้ายบ้านผมมีครบหมดเลย มันเยอะจนผมเอาไปจอดไว้ที่ทำงานจอดทิ้งแต่ว่าอยากได้อะไรผมก็ไปถอดเอา ก็ค่อนข้างผมหาปัญหาค่อนข้าง ไว้ค่อนข้างพอสมควรนะครับ มีประสบการณ์กับรุ่นนี้เยอะ ผมซื้อมา6คัน ตั้งแต่คาบูยันหัวฉีด ก็ ใครมีปัญหาก็สอบถามได้นะครับ ถ้าใครอยากไม่มีปัญหาเรื่องนี้ ถ้าอย่างอื่นคุณสมบูรณ์แล้ว ผมแนะนำว่าให้ไป ใส่ปั๊มน้ำไฟฟ้านะครับ ตัดระบบนี้ออก แล้วปัญหานี้คุณจะไม่เกิดเลย เพราะว่าชุดซ่อมเนี่ย ของผมก็หลายตังค์อยู่เพราะมันเป็นของแท้นะครับ เอาง่ายๆดัดแปลงอะแดปนิดหน่อย แล้วก็ใส่เป็นปั๊มน้ำไฟฟ้าตัวเดียวจบนะครับ ใน Lazada Shopee ตัวหนึ่งก็ประมาณ 500-600 ถ้าเอาเกรดดีๆเกรดบอสหรือก็ของเชียงกงของบอส ก็น่าจะประมาณ 1,200 1,000 ถึง 1,200 นะ อันนี้ก็ เอามาให้ดูคร่าวๆนะครับ สาเหตุมัน เป็นประมาณนี้นะสำหรับคลิกนะใครใช้คลิกอยู่ก็ดู มันจะมีคราบแหละ บริเวณนี้ ถ้าบริเวณตรงนี้มันอาจจะดูยากนะบริเวณนี้นี่ตรงไอเติมน้ำมันเครื่องเพราะว่า บางทีโอลิงยางโอลิงตัวนี้มันเสื่อมแล้วมันปิดไม่สนิทอย่างรถคลิกคันสีขาวที่ผมทำประจำอ่ะ อันนั้นผมยังไม่ได้ซื้อมาเปลี่ยนให้แก ยางโอลิงตัวนี้ นะครับมันเสื่อม แล้วมันก็จะ ทำให้น้ำคราบน้ำมันไอมันออกเป็นไอน้ำมันเครื่องนะครับ ออกมา บางๆฉีดน้ำล้างก็ออกแต่ถ้าอย่างเงี้ย รู้เลย ปั๊มน้ำรั่วนะครับ ก็ง่ายก็คือตรงนี้แหละรั่ว ตรงนี้ก็รั่วตรงนี้ก็รั่วนะครับเช็คดูแล้วนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทางช่องช่างแฮก84นะครับเดี๋ยวถ้ามีข้อมูลดีๆจะเอามาแนะนำอีกครั้งหนึ่ง ไงก็ฝากไว้ด้วย